Energy 안 돼요 안 돼요 pop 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 안 돼요 in your head in your head they are find in your head in your head zombie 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 ขอให้ชู คือขอยาดมเขียวได้ปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยามดึก คึกเหนื่อยอะ <laughs> ไม่คึกคักยามดึกคึกคักในช่องมีลเมทเฮ้า เอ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 แล้วก็ล็อกเลย <laughs> ขอล็อกค่ะ วันนี้เธอเห็นปะว่ามันจะมีวัตถุดิบหนึ่งที่ว่ามันอยู่บริเวณแวกนี้ ดิฉันจะเอาสิ่งนั้นมาทำเป็นแบบอาหารมื้อดึกในยามฮาโลวีนตอนกลางคืนให้ว่ามันทดแทนความหิวดึก แล้วก็เป็นขวัญใจเด็กอ้วน แล้วก็ได้คอนเทนต์ แล้วก็ได้ความกูกู แล้วก็ได้ความว่า trick or treat สิ่งนั้นคือ คือ คือใยแมงมุมจ้า ก็คือเธอเอามาสานสานถักถักถักแล้วก็แมงมุมวิ่งมา เธอก็กรีดโดนกัด อ้าจบนี่ วันนี้ฉันก็จะมาในรูปแบบของว่าใยสาวฟักทองซ่า เธอเข้าใจปะแต่ว่าเนี้ยเราไม่ได้ว่าจะมาทำเป็นฟักทองสังขยานะ อันมันก็ไทยเกิน เธอเข้าใจปะแต่ว่าวันเนี้ยฉันจะเอาอันเนี้ย เธอเคยสังเกตไหมว่าฝรั่งหรือว่าคนแบบว่าที่แบบเขาอินกับเทศกาลฮาโลวีนอ่ะ เขาจะชอบเอาฟักทองอ่ะมาแกะสลักเป็นรูปแบบ นี่แกะเป็นรูปนี้ แกะเป็นรูปนี้เห็นปะ <laughs> แกะแบบ ก็คือแกะให้มันคล้ายคลึงเป็นว่าตาจมูกปาก ก็คือเอาหัวเนี่ยเขาออกมา ควักไส้เขาออกไปนึ่ง แล้วก็จะใส่อะไรไปแทนรู้ไหมไม่ใช่สังขยา ไม่ใช่ข้าวอบ แต่ว่าเป็นผักโขมอบชีส คิดภาพนะ เป็นผักโขมหอมๆนะ เอาไปผัดกับครีมเนย ปรุงรสด้วยพริกไทย เกลือเล็กน้อยนะ แล้วก็มีความ therapy ด้วยแบบพวกใบไทม์อะไรเล็กๆ พาสลีย์หน่อยๆนะ แล้วก็หั่นเบคอนชิ้นหนาๆนะ ที่มันมีความแบบกรอบนอกนุ่มใน ผัดเข้าไปให้น้ำมันมันไปแทรกซึมกับผักโขม แล้วก็คลุกคลุกคลุกรวมกันจนมันงวดจนมันเยิ้มออกมานะ เราใส่เข้าไปร้อนๆนะ โปะด้วยมอสซาเรลล่าชีสให้มันท่วมตรงนี้เลยนะ ให้มันท่วมแทนหัวฟักทองตรงนี้นะ เราเข้าอบแล้วตักออกมาแล้วยืดขึ้นมา ห้าสิบห้า องศาเมตรแบบเนี้ย จินตนาการแม่งสำคัญกว่าความคิดจริง สำคัญกว่าความรู้เธอเข้าใจเรื่องยัง แต่ฉันไม่รู้ฉันจะได้งบประมาณเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ ฉันอุตส่าห์เปิดมาด้วยปีกกระพือแบบนั้น แล้วก็ร้องเพลงซอมบี้แบบนี้ ภาวนาให้ฉันได้งบเยอะทีเถิด สาธุครับ อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวคนนี้มาอีกแล้ว
จะได้เท่าไหร่นะ
โอ๊ยโดนกัดคอ โดนกัดคอค่ะ นี่ เจ็ดร้อยเยอะปะ ถ้าเจ็ดร้อยน้อยอีกอะเยอะคือต้องพันห้านะ เพราะฉะนั้นไปทำกันเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยก็ เลยออฟ เอานะเอานะ ฮึบปุ้มสามแต้มครับ
ชุดบาสเหรอ
ใช่เป็นไงเหมือนปะ เห็นปะเอาจริงปะ เจ้าคุณย่าไม่เคยสอนเรื่องแกะสลักมาเลย แต่จะพยายามเอาแบบว่าวิญญาณเจ้าคุณย่าเข้ามาสวมตรงนี้เพราะว่าเนี่ยเป็นชาววัง
วางกับไพ่
นั่นเธอจ้ะ <laughs> อันนี้เยวุ่นวายอันนี้เยวุ่นวายประจำกองนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าเหตุการณ์ในกองจะเกิดเรื่องอะไรที่มันว่าเฮ้ยมันดูสะดุดสะดุดมันดูแบบว่าวุ่นวายนี้คนนี้ค่ะไม่ใช่ดิฉันคนนี้ค่ะเราจะมาเริ่มจากการแกะสลักก่อนซึ่งอันนี้คือฟักทองดิบอันนี้มันมีพันธุ์ของฟักทองไหมคะปกติมันจะมีหลายพันธุ์เนาะถ้ามันเป็นสีส้มเนี่ยมันต้องเป็นฟักทองอะไรอ่ะ
ฟักทองสีส้ม
อุ้ย ไอ้โคตรชัดเจนเลยอ่ะ เฮ้ยฉันไม่ชอบเขาฉันขอโยนบาสมาอีกรอบได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะฟักทองก่อนซึ่งโบไม่เคยเลยนะทุกคนก็ใครทำก็ระวังไม้ระวังมือด้วยนะจ๊ะ หมายถึงตัวเองเราก็จะหั่นตูดน้องนะคะซึ่งมันอะค่อนข้างลื่นใช่ปะ ไหนบอกหั่นง่ายไง พอมันแหล่งขุงอ่ะเข้าใจปะพอมันแบบแล้วพอมันมันเป็นโค้งมนน่ะ ได้ค่ะพี่หยกพี่หยกทำยังไงนะคะหนูไม่ค่อยรู้เลย มันต้องหั่นยังไงเนี่ยโอเคครับน่ากลัวมากชันสูตรความจริงอะถูกต้องเลยพี่หยกทำอย่างเงี้ยถูกต้อง
ที่เหลือเลย
ไม่พี่หยกทำอย่างนี้ถูกต้องไม่เพราะว่าใช่พี่หยกอย่างนั้นถูกต้องเลยพี่หยกใช่ถูกต้องเก่งมากพี่หยกนี่เห็นไหมพี่หยกเก่งมากอะพี่หยกหนีมากแล้วถ้าอันเนี้ยก็คือเหมือนเดิมนะพี่หยกเนาะอ่าไหนเราลองซิ ไม่ไม่พี่หยกลองดูพี่หยกลองดูพี่หยกลองดูไม่เพราะว่าคือโบอะมองว่าอยากค่อยๆฝึกเพราะพี่หยกอะปั้นแต่ซาลาเปาทำแต่อะไรนิ่มๆมาเพราะว่าฝึกให้พี่หยกทำอะไรว่าเออที่มันแข็งแรงว่าเป็นผู้ชายเอากำยำหรือว่าอะไรว่าเออพี่หยกเก่งมาก <laughs> เนี่ยจริงพี่หยกถูกต้องเลยอะเหมือนลูกบาสจริงด้วยอุ้ยหั่นตรงมากพี่หยกเก่งอะ เดี๋ยวโบจะทำในขั้นตอนที่ยากกว่าเองคือเมื่อกี้ให้พี่หยกทำขั้นตอนง่ายๆ โบทำขั้นตอนที่ยากกว่าคือต้องแบบว่าต้องงาต้องอะไรเนาะเพราะมันมีมงมีเม็ดหรืออะไรว่ากลิ่นตอนเนี้ยฟักทองดิบอะกลิ่นเหมือนแตงแตงกวา เข้าใจปะกลิ่นแบบแตงกวากลิ่นอย่างนั้นเลยนะสวยงามปะเหมือนโมนะ
เออ
เฮ้ยน่ารักอะ
เหมือนหัวละ
โอเคอะบูลลี่ บูลลี่ค่ะแล้วต้องควานนี้อีกความจริงขั้นตอนนี้ยากมากนะคือถ้าให้พี่หยกทำอ่ะมันจะจะว่าเออโบก็จะรู้สึกว่าเป็นห่วงเรื่องแขนพี่หยก แต่ขั้นตอนเมื่อกี้ง่ายสุดแล้ว นี่นะคะควานฟานเข้าไป นี่วิฉันควานสวยวะ ฉันก็ชมตัวเองไปเลยเฮ้ยจะเลย ฉันเหมือนนี้บ้านแล้วอันนี้เหมือนพวกแบบเครื่องในอ่ะ
เครื่องในคืออะไร
พวกแบบตับไตไส้พุง
อ๋ออันนี้
กว่าแตงกวา
เออรักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีเสร็จแล้วเห็นไหม สวยงามมากคือว่าเนียนกริบเราก็จะแกะซึ่งเราแกะมุมไหนดีอะขอเลือกก่อนนี่เนาะหน้าใหญ่ตาสามเหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวนะ ตอนเนี้ยเหมือนชีโต๊ดอะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันจะงัดออกมายังไงวะ โยก <laughs> พี่โยกจ๋า โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะ วิลึกเข้าไปแล้วอะ แทงเข้าไปเลยอะ หวั่นใจชำรุดหวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวมากวิอันนี้ตาตาน่ารักอะ แล้วก็จมูกเขาก็เป็นสามเหลี่ยมใช่ปะ ปึ๊บ ทุกคนเวลาทำอะไรขั้นตอนเนี้ยต้องระวังมือด้วยนะจ๊ะอุ้ยอันนี้เลิศอันนี้เลิศแล้วปากอะ
ต้องวาดก่อนวาด
ปากต้องเป็นยังไงอะปากมันต้อง
ก็ได้ค่ะ
โอ้โห แบบที่ให้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะนี่ แต่มันจะยิ้มมันจะโค้งยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะโอเค อุ้ยฉันดาบสวยมากเลยตอนเนี้ย ฉันดาบเป๊ะมากตอนเนี้ยอุ้ยสวยมากแต่งานออกมายังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ได้ โคตรได้โคตรได้เรื่องบอกเลย อุ้ย ฉันเก่งมากอะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ฉันไม่คิดเลยคุณยายฉันต้องภูมิใจฉันบอกเลยยายทองดีต้องภูมิใจในตัวโบว้ายเสร็จแล้วเสร็จแล้วอุ้ยดูดิแล้วมันก็เหมือนฟันเหมือนอะไรน่ากลัวจริงๆ เฮ้ย แปลกๆไหมแกว่าแปลกๆปะฉันว่านางแปลกๆละเอาน้องไปนึ่งกันประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีไม่เกินนะคะกับน้ำที่มันเป็นน้ำน้ำร้อนเนาะน้ำแบบน้ำเดือดเนาะเพราะว่าที่ต้มไม่นานมากเพราะอะไรเพราะเราควานไส้ไปหมดแล้วนะคะเนื้อฟักทองเขาจะมีอยู่นิดเดียวเนาะเพราะฉะนั้นถ้านึ่งนานเกินเนี่ยข้างนอกก็จะสุกไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้เราอะไม่สามารถห่อหุ้มมันลงไปในนี้ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเอาไปนึ่งแป๊บนึงครับมาค่ะ ไม่ไหลนะ โบมีความสามารถพิเศษหั่นหอมยังไงน้ำตาก็ไม่ไหลพูดไปงั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงไหลแล้วนี่เฮ้ยอันเนี้ยโบมีความรู้มาเว้ยว่ามันเป็นวิธีการหั่นหอมเป็นเต๋าแบบที่คือหั่นอย่างนี้ก่อนหั่นให้มันเป็นซี่ๆก่อนใช่ไหมเท่าที่เราอยากจะได้ซี่นั้นๆใช่ปะ เสร็จปุ๊บแต่ว่าไม่ใช่ไม่ต้องหั่นให้แบบ เต็มหัวเข้าใจปะเหมือนหั่นแบบสมมติมีสามส่วนหั่นแค่สอง สองถึงสามส่วนอะเหลือส่วนที่หนึ่งไว้เพื่อให้มันยึดติดกันให้มันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็หั่นครึ่งอย่างนี้ เหมือนกันยังไม่ต้องหั่นสุดแล้วก็อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ข้างบนอีกรอบ แล้วเวลาหั่นมาก็จะเป็นเต๋าเลย มีความรู้ ลูกสาวเชฟป้อมค่ะดิฉันเองเฉลยตัวแล้ว แล้วก็เป็นหลานอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต่อ แล้วก็สนิทกับหม่อมหลวงพาพาสันนี่ พี่หยกคืองงอ่ะพี่หยกเห็นซีนนี้งงอ่ะบอกอ๋อทำเป็นเหมือนกัน <laughs> พี่หยกบอกทำเป็นเหมือนกันครับคือตัวหอมเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ช่วยในเรื่องของว่าน้ำจุยซี่ความหวานที่มันทะลุออกมาเนาะใช้แค่ครึ่งหัวก็พอเนาะแล้วก็ในขณะที่เราเนี่ยเราพักหอมไปก่อนนะคะ นี่พักหอมถึงแม้ว่าพี่โป้โยคีเพย์บอยเขาจะบอกว่าขอหอม ขอหรืออยากหอมนะขอหอมมาชื่อเพลงอะ คืนนี้ขอหอมเอออยากหอมทุกแม่ วันนั้นยังลาบานูนอยู่เลยเราอะเออเขามีคอนเสิร์ตอะลืมมาอยากไปดูโอเคลืมบอกเลยนะนี่กำลังหั่นผักโขมค่ะ <laughs> คุยพูดเมาไปเรื่อยเธอเก็ตเรื่องป้าบางทีก็ลืม ขอแวะแป๊บนึงนี่แล้วโบก็ไม่รู้นะใช้ปริมาณเท่าไหร่โมโมตัวมันต้องหั่นละเอียดมามันเดี๋ยวมันก็เหี่ยวเนาะ โอเคคือแสบเหรอเฮ้ยเนี่ยโบไม่แสบอะแปลกปะ จริงๆนะเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วเวลาทำที่บ้านอะคนอื่นอะแสบโบไม่แสบคนที่นั่งอยู่ในห้องแอร์แสบ แล้วเดี๋ยวจะมาผัดกันตรงนี้นะจ๊ะโดยใช้เนยนะคะแทนน้ำมันเนาะมันก็จะได้ได้ความหอมนะคะอุ๊ยเนยของไรนี่กล่องสีทองมีลเมทจ้าโคตรเลิศจ้าอุ๊ย เซ เอาประมาณช้อนนึงอะทุกคนไม่ต้องมีอะไรตายตัวมากนะคะเอาแค่ให้มันว่าพอแบบเคลือบทุกอย่างเกลี่ยทุกอย่างให้มันว่าเออเข้ากันบึ้มบุ้มแล้วพอเนยมันเริ่มละลายออกมาใช่ไหมเราก็จะเอาหอมลงไปผัดหอมจะรู้ได้ยังไงว่าได้แล้วมันจะใส เหมือนหน้าของดิฉันลูกค้าเข้าได้นะคะน้ำตรงน้ำตบหรือว่าอะไรน้ำอะไรก็ว่ามาดีเดี๋ยวตบให้ดู คือถ้าลูกค้ามาโบจะเป็นอย่างเงี้ยมือนึงหั่นมือนึงอย่างเงี้ย มือนึงอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะว่าลองดูดิถ้าไม่ลองไม่รู้นะลูกค้าเอาดิฉันนะคะก็จะขออนุญาต เอาอะไรดีเอานี้ดีกว่า บุ้ม นี่ผัดให้มันหอมสุย คืออาหารฝรั่งอะทุกคนเขาเรียกว่ามันมีเบสไม่กี่อย่างเส้นแป้งแล้วส่วนใหญ่เบสของเขาอะของบ้านเราจะเป็นสามเกลอเข้าใจปะแต่ของเขาก็จะเป็นเนี้ยเนยหัวหอมกระเทียมเนาะมันจะมีเท่านี้แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือแต่บ้านเราอะเดี๋ยวก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมหรือว่าจะเป็นซีอิ๊วสูตรหนึ่งสูตรแปดสูตรสิบค่ะคือเยอะมากคุณแม่ครัวจ๋าสรรหาทำมากของไทยเนี่ยเครื่องเทศเยอะสุดแล้วนะจริงปะเบจอนจ้า เราทำกินเองจ้า ทำกินเองจ้าบูมเขาให้จ้าเราไม่หั่นด้วยนะเป็นเบคอนแผ่นชิ้นใหญ่ด้วยนะเอ้ย ใช่ผักโขมมาเป็นแค่ส่วนประกอบรองนะไม่ใช่ส่วนประกอบเพราะว่าเราไม่ชอบกินผักค่ะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะเป็นในส่วนของ นี่จ้ะ ป๊อปอายคือตาวาวอ่ะตอนเนี้ยป๊อปอายตาวาวอ่ะบูมเข้าไปอย่างงี้ แล้วก็นี่นะมี ซี จี นะมีแบบมีแบบซิก้าตรงนี้นะ ก่อนที่จะใส่ปรุงรสก่อนเนาะเดี๋ยวปรุงรสด้วยพริกไทยขาวนะคะเกลือจะไม่อ่ะประมาณนี้พอเพราะว่าเขาจะเค็มที่เบคอนแล้วนะคะ เดี๋ยวโบขอตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงด้วย นี่ โอเค ตอนนี้น่ากินมาก หืมเอาจริงใส่ใส่เส้นสปาเกตตี้ก็คือจบแล้วอะก็คือได้แล้วอะแล้วก็ตบท้ายด้วยวิปปิ้งครีมวู ดูดีมากพี่สาวพี่ชายเดี๋ยวนะอ่ะปิดไฟก่อนแล้วขอซิมก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วนี่ ผิดค่ะ อร่อยมาก รอชิมได้เลย อันนี้ปรุงรอบเดียวนะ อ่ะโอเค ขอเบิกฟักทองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเนี่ยเข้าไปใส่แล้วก็เข้าไปอบกันนะจ๊ะ ถอดกะโหลก โคกะโหลก <laughs> ไม่ ใครอยากรู้ความหมายโคกะโหลกไปดู เทปพี่ป๋องได้ หรือว่า search คำว่าโคกะโหลกขึ้นเลยค่ะ <laughs> ฟักทองนึ่งเสร็จแล้ว ซึ่งมันก็จะไม่ได้นิ่มมากเนาะ เพราะเราอะไม่ได้ตั้งใจจะกินฟักทองไง เราตั้งใจที่จะเอาเป็นฐานเป็นถ้วยนั่นเองเนาะ แล้วนี่นะคะก็คือ เอาจริงอันนี้อร่อยมากแล้วอะใส่เส้นสปาเกตตี้จบเลยนะ แต่ถ้าแต่เราทำผักโขมอบชีสไง เออ นี่นะคะ เราก็จะผัด เอาผักโขมกับเบคอนที่เราหั่นผัดแล้วเนี่ยกับหัวหอมกับครีมพริกไทยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ โอเค เสร็จปุ๊บ street food ของ Mealmate House มิลเมด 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 นี่เป็นไงล่ะ เรามานัดทำผักโขมอบชีส แล้วจะบอกว่าชีสที่เราต้องกรีดก็คือชีสของมิลเมดยังไงล่ะ นี่มีของเลย แต่ว่าก็แต่งไปก่อน ก็เลยยังตอนแรกคุณพาวยิ้มแล้ว ยิ้มแฉ่ง <laughs> นี่ แล้วโบชอบที่เขาอะคือเขาจะมาแบบนี้เลยปะในหลักความเป็นจริงอะคือมาพร้อมใช้อะทุกคน เราใช้ไม่หมดก็ปิดฝาเก็บได้ คือถ้าเป็นลำพังถ้าเป็นแบบถุงแล้วมันปิดไม่สนิทอะลาขึ้นอะไรขึ้นง่าย อ่ะอันนี้เธอใช้ปือใช้ไม่หมดปิดฝาเก็บเข้าตู้เย็นต่อ อ่ะนี่นะคะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ นี่ โอ้โห ถูก เพราะเดี๋ยวชีสมันละลายซึมเข้าไปอีก เราเอาให้มิดค่ะ เอาให้ฟิตมิดด้ามค่ะ ไอ้นี่ไง ฟิตมิดด้ามคือนี่ค่ะ Dapper ค่ะ The Rapper ค่ะหนู โอ้ยใจบดี แล้วเราก็จะเอาน้องไปเข้าอบกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีให้น้องตรงนี้มันเยิ้มนะคะ เราตักออกมามันก็จะได้ยืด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 ว่าเหมือนหัวใจฉันที่มีเยื่อใยต่อเธอไปค่ะ เธอมันจริงจังมากนะ แล้วฉันใส่ชีสเยอะจนมองไม่เห็นผักโขมอะไรแล้ว ป๊อปอายร้องไห้แล้ว เธอ get เรื่องยัง ชิมนะ เอาแล้วนะ ขอชิมอันนี้ก่อน <laughs> นะ ดูดิจะแรป จะแรปได้ไหม อืม มันร้อนมาก โอเค อืม อุ๊ยอร่อยมาก คือพอมันปรุงไม่เค็ม พอทุกอย่างมันเค็ม เข้าใจปะ คือแฮมมันเค็มแล้ว
ของมันเค็มอยู่แล้ว
ใช่ คือเราไม่ต้องปรุงเกลือเยอะเลย ถ้าปรุงเยอะกว่านี้อีกหน่อยอะ นู่น ไปหาหัวจาม อ่ะ มาในขณะที่กำลังเคี้ยวแล้วกำลังท่วมชีสตรงนี้ วันนี้มีเรื่องเล่าอะไรคะพี่หยก
ไหนๆวันนี้ที่แบบชีสอย่างเงี้ยถ้าแบบตามความคุ้นเคยของคนไทยอ่ะชีสก็แน่นอนแหละพูดถึงชีสเราก็จะมักจะเห็นในพิซซ่าแล้วบ้านเรามันก็มีพิซซ่าแบรนด์ต่างๆหรือแม้กระทั่งใน
อันนี้ไม่ใช่เรื่องกุกูเนาะเป็นเรื่องเล่าของอาหารนั้นๆใช่ไหม่อ่า
ไมโครโก ใช ใช่ใช่อย่างที่เรารู้กันก็คือแบบพิซซ่ามันก็อิตาลีเนอะคือแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือน
เออ
origi original ของ
เหมือนเราจะคิดถึงประเทศแรกๆก็แบบอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราจะคุ้นชินกับอาหารอิตาลีพิซซ่าอืม
ใช่ ใช่แล้วก็ที่อิตาลีอ่ะเมื่อประมาณเดือนกลางเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี่เองเขามีงานประกวดพิซซ่าโลก
หืม
คือมันชื่องานว่าคาปูโตะครับ
ทำไมชื่อดูเป็นญี่ปุ่นมากเลย
อ่ะ อ่ะอ่าถ้าอ่ะออกเสียงอิตาลีคาปูโต
กาปูโต
<laughs> อะไร
กาปูโตอิรามิตะ
คาปูโต
กาปูโตกับคือเมื่อกี้บอกคาปูโตะอันนี้เขาพูดเป็นแค่เสียงสูงคาปูโตะคือแค่เนี้ยดูเป็นอิตาลีแล้วแล้วถ้าเป็นเสียงต่ำคาปูโตะมันก็จะดูว่าเป็นว่าเออกรีซเป็นอะไรหรือเปล่าเออ
เออ อ่า อะไรอย่างนั้น ก็คือที่อ่ามันจัดเขาจัดงานนี้ที่เมืองอ่าที่เมืองเนเปิลซึ่งแบบงานเนี้ยก็จะแบบเป็นเหมือนงานประจำปีนะมีผู้เข้าแข่งขันจะจะ
ไปเรื่อย คือมีทุกปีใช่ปะอันนี้พี่หยกอืม
มีทุกปีมีทุกปีแบบทั่วโลกเลยร้านอาหารต่างๆก็จะส่งคนมาแข่งขันทำพิซซ่ากันเพื่อประกวดแบบหาความเป็นที่หนึ่งของแบบพิซซ่าในปีนั้นๆซึ่งกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคนชนะเป็นผู้หญิงอ่าชาวชิลีซึ่งเขาอ่าซึ่งถ้าตามแบบตามสถิติของการแข่งขันเนี่ยเป็นชาวอเมริกาใต้คนแรกที่แบบมาแข่งขันงานนี้แล้วได้ที่หนึ่งเป็นคนแรก
อืม อืม เหมือนมาชิงปุ๊บเราก็ได้ชนะด้วยอืม
ใช่ซึ่งโอเคแต่ว่านางก็อาจจะไม่ได้มามาประกวดครั้งนี้เป็นครั้งแรกอาจไม่แน่ใจว่าอาจจะมาประกวดครั้งหรือสองครั้งแล้วเนี่ยแหละพิซซ่าที่นางทำอ่ะเป็นพิซซ่า
อืม
plain ๆเลยนะแต่โอเคอาจจะด้วยฝีมือของร้านที่นางเปิดอยู่ด้วยแล้วก็แบบอะไรเงี้ยคือนางมาทำพิซซ่าที่ชื่อว่ามาอ่ามารินาร่าพิซซ่าซึ่งเป็นพิซซ่ามารินาร่าพิซซ่าเนี่ยมันเป็นพิซซ่าที่ไม่มีเนื้อสัตว์
อืม อืมอืม อืม
มันจะมี
เหมือนวีแกนหน่อยๆอ่า
ใช่มันจะมีแค่แบบไอ้ tomato paste
อ่า
แล้วก็แบบใบโหระพาฝรั่งคือ basil เนาะแล้วก็แบบมีน้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่ชีสแค่นี้เองแต่เป็นชีสที่ชื่อว่าแบบอ่าชื่อว่าฟิออฟิออดิลาเต
อ่าเบซิล อืม ฟิออริลาเต
ฟิออดิลาเต
อันเนี้ยอันเนี้ยดูอิตาลีหน่อยฟิออริลาเต
ใช
อ่า
่ ใช่ใช่ซึ่งเนี่ยแหละเขาก็นางก็ทำเนี่ยแล้วก็เลยได้แบบได้รางวัลที่หนึ่งของรายการนี้ไป
เออ
แล้วงานประกวดเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีหลายสาขารางวัลเนาะ
อืม
ที่
เหมือนนางงามที่จะมีแบบขวัญใจช่างภาพขวัญใจสปอนเซอร์หรืออะไรแล้วแต่เออ
มัน ใช่ขวัญใจช่างภาพ ใช่ แล้วก็รางรางวัลสาขาหนึ่งที่เห็นใน TikTok คนไทยเนี่ยเขาเอามาทำคอนเทนต์น่ะ
อืม อืม
คือเป็นรางวัล Creative Pizza
อืมที่มันดูแปลกใหม่ดูครีเอทีฟที่สุด
คือ แปลกใหม่สร้างสรรค์อะไรเงี้ยแต่ว่าพิซซ่าของชาวไต้หวันเป็นร้านอาหารร้านหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าโอ้เป็นเอเชียเลยเหรอเออเออเออ
ใช่ได้รางวัลอันดับที่สามของ
เออ
พิซซ่าที่มีความคิดสร้างสรรค์
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกกันก่อนว่าพิซซ่ากับคนอิตาลีเนี่ยเขาจะยี้สับปะรดมาก
ใช่ อันเนี้ยเคยได้ยินอยู่ว่าเขาจะไม่เข้าใจเลยนะว่าจะห้ามใส่สับปะรดมันคือไม่ใช่พิซซ่า
Why? ใช่พิซซ่ามันของคาว
อืม ใส่อันนี้ไปทำไม
ผลไม้ไม่ได้ไม่เอาผิดผีแต่ที่มันทึ่งวงการการประกวดเนี่ยจนที่อ่า
อืม อืม
TikTok ของแคทดัมเอามาเอามาทำคอนเทนต์เลยนะคือเชฟชาวไต้หวันเนี่ยเป็นทีมงานเชฟชาวไต้หวันเนี่ยเขาทำพิซซ่าโดยใช้แยมสับปะรด
ฮะ
คือ
คือไม่ใช่เป็นเนื้อสับปะรดด้วยเป็นแยมสับปะรด
ไม่เขา เขาเอามารังสรรค์จนเป็นแบบแทนที่จะใช้ tomato paste
อืม
อันนี้เขาใช้เป็น pineapple paste
อ๋อ คือแทนที่จะใช้เป็นซอสมะเขือเทศที่เอาไปทำเป็น paste อะเอาใช้เป็นสับปะรดแทน
ใช่ ใช่ซึ่งแน่นอนเขาก็แบบมีการปรุงเป็นสูตรของเขาเองนะแบบไม่ใช่ว่าเอาแค่อ่าสับปะรดมากวนๆๆๆๆเขาก็มีการปรุงนิดปรุงหน่อยปรุงรสอะไรให้เข้ากับการเป็นพิซซ่า
อือ ๆ ๆ เออ ๆ ๆ ๆปรุงรส เออ
แล้วเขาก็ทำเป็นพิซซ่าอ่าไอ้ pineapple paste เนี่ยแล้วก็ top ด้วยเป็นแฮมลมควันแล้วก็ใส่อ่าเจลาปิโยพริกเจลาปิโยอะไรอย่างนี้ไปซึ่งมันทำให้คณะกรรมการในนั้นอ่ะว้าวมากว่าคือแบบ
อืม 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 ๆ อืม
you แบบ break the rule of pizza อิตาลีอ่ะเอา
อื ม อือ ๆ ๆ
เอาสับปะรดมารังสรรค์ให้เป็นอ่าเป็น paste ของ
เพสต์อืม
แบบแทน tomato ได้เลยแล้วแบบเฮ้ยแล้วมันดันเข้ากันแล้วก็ดัน
แล้วมันดันอร่อยด้วย
อร่อยพอๆกับเหมือนแบบ
อืม
tomato paste ของแบบ original พิซซ่าได้เลยจนแบบโหอันเนี้ยแหละคือก็ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นที่ชื่นชมแล้วก็แบบโอ้โห
อืม อืม อันนี้คือปีล่าสุดเลยเปล่าคะหรือว่าเหรอ?
ปีล่าสุดปีเดียวกันใช่ใช่ก็คือแบบเขาเรียกว่ามันเป็นกระแสไวรัลจนที่ขนาดได้ว่าที่ถ่ายไปดูอะ TikTok ของแคทดัมเขาจับคอนเทนต์เนี่ยมาเล่าให้ฟังเลย
อื
ใช่
ม ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าคนเอเชียเนี่ยแหละชาวไต้หวันเนี่ยแห่ละ
ใช
เป็นคนรังสรรค์พิซซาหน้าใหม่ แต่ว่ามันอาจจะดูไม่ได้ใหม่มากสำหรับคนเอเชียนะ เพราะคนเอเชียกิน Hawaiian อยู่แล้วเข้าใจยัง
ใช่
แฮม สับปะรด โบว่า โบเดาว่าเขาเอา inspiration มาจากตรงเนี้ยแหละ
ใช่ใช่
inspiration มาจากพวก Hawaiian อะไรอย่างเงี้ยแหละเออ
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะพิซซ่าพิซซ่าอ่ะ base โดยพิซซ่าจริงๆเลยมันคือแผ่นแป้ง
ใช่กลมๆ
แล้วก็ท็อปปิ้ง
เออ
ส่วนวัตถุดิบอะไรต่างๆที่จะทำท็อปปิ้งเนี่ยมันก็คือแล้วแต่
มันแล้วแต่
ภูมิภาคนั้นๆเลย
มันเหมือนเค้ก เหมือนการแต่งหน้าเค้ก
อือฮึ
มันเหมือนการแต่งหน้าโรตี มันก็คือแป้งเปล่านั่นแหละที่มันเอาไปกินกับอะไรแล้วมันก็อร่อย แต่เข้าใจได้ คือถ้าสมมติเราเป็นต้นตำรับเราเป็นอิตาลีอะ เราก็จะมองว่า you จะเอานอกเหนือจากซอสแบบ tomato paste อะมันแปลก มันผิดแบบผิดวิถีเกินไป มันไม่อร่อยหรอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ภาคส่วนของภูมิภาคนั้นๆว่ามีวัตถุดิบอะไร มีอะไร โบอ่ะเพิ่งไปฟังมานะว่าไอพิซซ่า Hawaiian เนี่ย ความจริงอ่ะมาจากประเทศฮาว มาจากฮาวายนะ ไม่ใช่มาจากไทยนะ เหมือนฮาวายอะอะไรสักอย่างที่เขา เพราะเขาจะมีความ tropical ไง เข้าใจปะมันจะเป็นฝั่งยุโรปจริง แต่เขาจะมีความแบบ มี เขาจะมีเป็นทะลงทะเลเนาะ มีมะพร้าว มีผลไม้อะไรเหมือนไทย เหมือนเอเชียเลย เขาก็เลยเอาอันเนี้ยมา adapt เป็นพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเห็นไหม มันแล้วแต่เขาเรียกว่าวัตถุดิบหลักแถวนั้นมากกว่านั่นเองเนาะ
ใช
เพราะฉะนั้นเอาจริงพิซซ่าอะไรก็อร่อยหมด
่
แต่ว่าอร่อยสุดคือพิซซ่าหน้าเธอ
<coughs>
ก็กะกะกะคุยกะเล่นกะจิ้นคนเดียวอยู่แล้วแกเลือกอย่างเออแต่ไม่เอาพิซซ่าหน้านี้น่ากลัวไอพิซซ่าหน้าผีค่ะหน้าฟักทองอ้วกเธอก็ยังขอตั้งให้ว่าเนี่ยคือฟักทองอ้วกคือถ้าสมมติว่าเธอใหญ่เธอเห็นอันเนี้ยคือถ้าน้องคนเนี้ยไปอยู่ข้างหน้าอ้วกแตกค่ะเอาละค่ะกลับมาที่ฟักทองผักโขมอบชีสที่มองไม่เห็นผักโขมอันนี้นะคะว่าถ้าใครอยากไปทำตามทำง่ายมากนะเธอไม่ต้องทำใส่เป็นแกะสลักให้มันยุ่งยากเหมือนดิฉันก็ได้กินทั่วไปใส่ถ้วยชามเซรามิกเอาไปอบอะไรก็ก็ง่ายๆเหมือนกันเนาะแต่ถ้าใครอยากหาทำช่วงเอ่อฮาโลวีนนะคะก็หาทำได้แต่ระวังมือด้วยนะจ๊ะแต่ว่าก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง มีลเมทเฮ้าส์ ถ้าไม่งั้นฟักทองเนี้ยลอยไปหลอกเธอที่บ้านแน่ กุ๊กปะกุ๊กปะ กุ๊กกุ๊กไก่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 ไม่กูค่ะเป็นกุ๊กกุ๊กไก่ต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
เข้าบาสเลย
อย่าไว้ใจ กันอย่างนั้นเพลงเคโอติกสมัยก่อนเขาประกอบบาสฟรีสไตล์เฮ้ยหนึ่งสองสามปุ๊บปุ้มเฮ้ สองแต้มค่ะ พอใจยัง <laughs> สิ่งนี้เป็นอะไรบ้างเป็นรูปอะเป็นส้มยักษ์ ให้มันเป็นฟักทองของมันเถอะ จบ <laughs> ใจมันเป็นอย่างอื่นทำไมมันเป็นฟักทองได้ไหม